เรารู้อยู่ดีเราก็ว่าดีถ้าไม่ ถ้าไม่ดีเนี่ยเราไม่แนะนำให้มาหรอกบอกตรง จะบอกให้ว่าแม่เนี่ย แม่ใหม่เนี่ยเขาก็ถามเพราะเห็นรู้ว่าเป็นไอ้มิ้งเรารีบบอกเลยว่าใช่มาได้แม่มาเลย เนี่ยแค่เนี้ยก็รู้แล้วว่าโอ้ยแค่ มองมองกันก็รู้แล้วจะพูดอะไรกันมากมายจะแบบเออ
เขาบอกจะไปให้
เออ พอเดี๋ยวเราพอเดี๋ยวเราไม่พูดถึงไอ้มิ้งก็ดับดับไปเป็นดราม่าอีกเหรอหรือไง
ว้าว
จะมาดราม่าอะไรกับนุนุคู่นุ่นจบ ขวัญคู่เติ้ลจบ
อ้าว วนไป
แค่นี้เออนุยังไงก็ต้องคู่นุ่น
เออ
แนทคู่ออยกติกคู่เจม
อ่า
มิ้งคู่ไม้ ฝันคู่เติ้ลจบ แค่นี้ จะอะไรกันหืม หนูไม่มีวันเปลี่ยนคู่
เออ
โอเคไหม ไม่ต้องไปดราม่า หนูไม่มีวันเปลี่ยนคู่ ครับ คู่หลังนี่เขาบอกเนี่ย เติ้ลรับจบมันวะ เออแต่ขวัญก็มา แต่มันพูดอยู่นี่ก็ให้มันตอบให้ชัดๆไปเลยเพราะว่ามีคอมเมนต์อยู่ว่าเมื่อไหร่ขวัญจะมาเมื่อไหร่พี่ขวัญจะมาอะไรนู่นนี่นั่น
จะไปค่ะบอกเยอะบอกมาเยอะนะ
หนูพูดเลยนะว่าถ้าไม่ดีหนูไม่แนะหนูไม่เขาเรียกอะไรหนูไม่ confirm แม่อีกเสียงนึงแน่นอนเพราะว่า แม่ใหม่ก็ถาม นี่พูดตรงๆพอรู้ว่าเป็นไอ้มิ้งไอ้มิ้งเนี่ยมันก็เพื่อนเรา ใช่ไหมรู้จักกันมาตั้งแต่อยู่โคราช ก็บอกเป็นมิ้งอ่ะโอเคแม่ได้เลยมิ้งเสียงดี ไทยคู่ใคร ไทยคู่ใคร
คู่ตี
ตีว่าไง
เต๋ดิ เต๋ตอบดิ
ตีขอตีขอสักคำหนึ่งให้คนในไลฟ์สดได้ยิน
พี่ตีเขาเหยียบเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ใช่คู่จิ้นอ่ะคู่ปรับได้อยู่
ปูปรับได้อยู่โอเคจบ
ตีเขาเหยียบเท่าไหร่อ่ะผมถึงลงลิเกแล้วครับ
ฝันฝันฝันกู กูชั่วโมงหนึ่ง
พี่ไป
มึงอะใกล้บ้านถึงยี่สิบโลแม้จากบ้านมาน่ะ
มึงอ่ะเมื่อไหร่จะถึง
กูจะถึงแล้วแค่นี้คือกูจะถึงแล้วอีกเก้านาที
เออ แต่เขาเป็นห่วง
แค่นี้แหละเจอกันสิบสอง
แต่เป็นน้องเขาอีก
เออ พี่กิ๊กมา ไม่ต้องหนูบอกเลยนะว่าไม่ต้องคอมเมนต์เพื่อดึงดราม่าแล้วหนูบอกแล้วว่าอย่าเอ๊ะไม่ต้องเอ๊ะต้องเอออะไรทั้งนั้น เขามาเออ บายบายต้องคู่โจ๊ะ โจ๊ะยังว่าง <laughs> ใช่คู่โจ๊ะ คู่โจ๊ะเพราะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปไปไปดราม่าอะไรกันจะมาดราม่าอะไรนุไม่มีวัน เปลี่ยนคู่ครับ หนูคู่นุ่นนี่แหละ โอเคไหม เขามาทำมาหากินแล้วเขาอยากที่จะมานั่งอ่านคอมเมนต์ที่แบบ ระวังนะคะน้องนุจะอย่างนั้นนะเป็นอะไรกับนุนักหนา นุมันไปทำอะไรให้ใครนักหนาวะ ฮะถามจริงเหอะอะต้องตอบดิว่านุไปทำอะไรให้ใครนักหนา จ้องแต่จะดราม่าหนูเนี่ยเป็นอะไร มีนุมีนุ่นมีนุ่นมีนุจบ เออเกิดแต่กับหนูหนูไปทำอะไรให้ใครนักหนาเดี๋ยวนางก็เล่นลิเกนางก็ตั้งใจเล่นลิเกอยู่ทุกวันเนี้ย แล้วก็ เชื่อไหมว่าหนูเนี่ย บอกตรงนะหนูเนี่ยไม่ใช่คนเก่งอะไรเลย หนูไม่ใช่คนเก่งอะไร แต่ทุกวันเนี้ยหนูแบบ หนูเขาเขาพัฒนาตัวเอง นั่นมากๆคือเขาเนี่ยไม่ใช่คน คือแรกเริ่มเดิมทีนะเขาเป็นคนที่หนึ่งเขาเล่นลิเกได้เขาเล่นลิเกได้อยู่แล้ว เขาเล่นลิเกได้อยู่แล้วแต่เขาก็เออมีความพยายามเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นไง เออ ตั้งแต่วันแรกที่ดูมาจะรู้ว่าหนูอ่ะ นั่นขึ้นเยอะนุ่นไม่แล้วหนูก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรกับใครอ่ะทุกคนไม่ได้ยุ่งกับใครเลยนางก็ไม่ได้ยุ่งกับใครเลยเอาจริงอ่ะ นางก็ตั้งใจเล่นลิเก มีเรื่องอะไรนางก็พยายามปล่อยผ่าน บางครั้งบางทีก็สงสารนางเหมือนกันนะ ว่าจะอะไรนักหนามันเป็นเพราะว่าคู่นุ่นเหรอมันถึงจะต้องมีคำพูดนู่นนี่นั่น มากมาย ทำไมไม่เล็งเห็นในสิ่งที่นางทำบ้าง นึกออกไหม นางตั้งใจนะเว้ย นางตั้งใจนะตั้งใจมากนะหนูบอกเลย คือ ทำไมจะต้องจะต้องทำให้นางรู้สึกให้ได้ใช่ไหมว่ามาคู่นุ่นมันต้องปัญหาเยอะมันต้องมีมันต้องมีดราม่าใครอยู่ใกล้นุ่นต้องมีดราม่ามันต้องให้คนเขาคิดแบบนี้หรอ มันเป็นยังไง เออหนูไปทำอะไรให้ใครนักหนาเนี่ยนางก็เล่นลิเกทุกวันใช้ชีวิตทุกวัน เปิดลิเกตัวเองดู แทบจะไม่ได้หายใจหายคอ เอาจริงๆหนูพูดตรงนะสงสารนางด้วยบางทีแบบว่า พอเล่นเสร็จเนี่ยพอไลฟ์สดปิดจบปุ๊บปึ้ง ระหว่างทางเนี่ยนางเปิดตัวเองดูแล้วนะว่าตรงไหนที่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 นางบกพร่องตรงไหนที่นางแบบว่า อะไรนางก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขของตัวเองเปิดลิเก ดู เปิดคนนั้นคนนี้ดูอะไรดีๆนางก็จำ อะไรอย่างเงี้ย แล้ว วันเวลานี่คือตอนแรกเนี่ยเขาก็เขามีงานแหละ แต่อาจจะไม่ได้มีเหมือนตอนนี้ แต่ด้วยความที่อานุเขาก็เล่นมีหน้าที่เขาก็เล่นลิเกนะตอนนั้นเขาก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยอยู่แล้วล่ะ พัฒนาตัวเองมาเรื่อยอยู่แล้วล่ะใช่หนูอาจจะร้องเพลงลูกทุ่งได้ไม่เยอะได้ไม่มาก แต่ก็อยากให้เล็งเห็นถึงความตั้งใจของนางไง เพลงลูกทุ่งอ่ะ นางร้องไม่ได้เลยนะ นางก็ไปหาครูสอนอืม หาครูสอนนะ ไปลองไปเรียนร้องเพลงมั่งเจียดเวลา อดหลับอดนอนไปเรียนร้องเพลงมั่งหนูอ่ะ เนี่ยมุมเนี้ยมุมเนี้ยหนูถามหน่อยว่ามีใครเคยเห็นกับเขาบ้างไหม ไม่เคยเห็น เพราะว่าหนูไม่เคยมานั่งเป่าประกาศบอกว่า หนูอะไปเรียนร้องเพลงนะหนูจะพัฒนาหนูไม่เคยมานั่งพูดไง นึกออกไหม เออเพราะฉะนั้นอย่าไปอะไรกับนางมากเลย สงสารนางเถอะเอาจริงๆ เพลงลูกทุ่งนางรู้ว่านางร้องไม่ได้ ร้องไม่ได้ทำไม่ได้ นางก็ไปหาอ้าวเฮ้ยลองไปเรียนไหมเรียนไหมอะไรไหมเออ หนูนั้นนางไม่มานั่งพูดบรรยายหรอกว่า นางไปทำอะไรบ้างทำอะไรให้มันดีขึ้นบ้างไม่มี แต่เวลานั้นชอบมานั่งดูตัวเอง ชอบมานั่งดูอันเนี้ยหนูขอพูดในมุมที่หนูแบบ อยู่กับหนูนะหนูพูดเลย ว่าจะไปอะไรกับหนูมากมายพอเวลามีใครหน้าใหม่เข้ามาเอาละหนูเริ่มโดนเพ่งเล็งอีกละ ใครออกใครเข้า หนูเริ่มโดนเพ่งเล็งอีกละว่าเป็นเรื่องหนู นางไปทำอะไรให้ใครนักหนาวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วเราอะเห็นในมุมที่ทุกคนอะ ไม่เห็นไง เพราะบางทีเราบอกว่าหนูบางทีอะ หนูก็ ไม่ เพราะหนูไม่พูดหนูเป็นคนที่แบบไม่อยากพูดไม่อยากมานั่ง อธิบายอะไรอ่ะโอเคไม่เป็นไรก็ ผ่านไปปล่อยผ่านไปผ่านไปทีนี้บางทีหนูเองนี่แหละ หนูเองนี่แหละที่สงสารเขา หนูพูดเลย นางก็พยายามพยายามใช่บางครั้งบางทีบางคำหนูอาจจะเป็นคนพูดตรงแบบ ตรงเลยเพราะนาง เพราะนางก็คล้ายๆหนูอะ นางก็คล้ายๆหนูเลยนิสัยใจคอก็คือ ก็ตรงๆมีอะไรมีอะไรก็คือถ้าอันไหนมันแบบว่าต้องพูดตรงๆก็ตรงๆแต่ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่า หนูถึงบอกว่า มันเฉยได้เป็นบางเรื่องอะ อืม ใช่หนูถึงบอกว่าไอ้มุมที่ทุกคนไม่ได้เห็นน่ะก็อย่าไปคิดแทนใครออกใครเข้ามา ใครออกไปใครเข้ามาก็ก็อย่า อย่า <laughs> เลิกเพ่งเล็งนางสักทีเถอะ นางไม่ได้ไปยุ่งกับใครเลย <laughs> วันๆดูแต่ลิเกอยากร้องเพลงนั้นได้ฟังเพลงเอา อะไรอย่างเงี้ยเกิดแต่กับนุ หรือไงด้วยไลฟ์สไตล์นุเป็นแบบว่า ดูเป็นลุคแบบ ลุค นุลุกแล้วเจ้าชู้ใช่ไหม ถ้างั้นต้องยืน ต้องให้นุยืนตลอดเวลาจะได้ไม่เป็นลุคเจ้าชู้ เอาจริงๆนะ อืม คือหนูพูดกันตรงนี้เลยว่า ไม่มีวันเปลี่ยนคู่ค่ะ แล้วอย่างมิ้งมาเนี่ย มิ้งคู่มาอยู่แล้วเพราะว่าด้วยตัวมิ้งอ่ะเพื่อนหนูหนูรู้ดีว่าไซส์เพื่อนหนูมันประมาณไหน
ขอกินไปเติมปากทางเข้า
หนู size size ประมาณไหนไอ้มิ้งหนูรู้ดีว่าคู่กับไม้ได้สบายเลยแล้วเสียงมันดีด้วย หนูยินดีหนูกับหนูอ่ะยินดีมากๆนะเว้ยสำหรับใครที่จะแบบ เพราะหนูชอบ
นี่มึกนั่น
ใครที่จะสำเร็จนะหนูชอบ
กินกระต่ายด้วย อุ้ย
อืมเพราะฉะนั้นอย่าแบบ อย่า คือพวกหนูมันก็เท่านี้ อิจฉาคู่หนูนุ่นไม่อยากมีความสุขแต่ทุกวันนี้หนูก็มีความสุขกันดีค่ะเพราะว่า มีความสุขกันดียิ่งยิ่ง ยิ่งทำก็มันไม่มีผลอะไม่ได้มีผลอะไรแต่หนูแค่มาพูดในมุมที่แบบว่าทุกคนไม่เห็นก็อย่าอย่าคิดตามมันดูมโนเกินไปมันดูเพ้อเจ้อ มันดูเพ้อเจ้อเกินไปพอเวลาแบบว่าไอ้นั้นแล้วพวกหนูมานั่งดูกันปุ๊บแล้วพวกหนูขำแล้วก็แบบโอ้
อุ้ยทุเรียน
เพ้อเจ้อจังว่าไปนะ หนูรู้ดิว่าเพื่อนหนูมัน มันยังไงรู้ดิว่า พอรู้ว่าเป็นมิงอ่ะหนูรู้สึกว่า อ่ะหนูก็ confirm กับแม่ไปอีกเสียงหนึ่ง เพราะแม่เห็นว่าเออมิงมันอยู่โคราชแม่เขาก็ถามเราแม่ไหมเนี่ยเขาก็ถามเรานะ พูดตรงเขาบอกโอ้มิ้งโอเคเลยแม่ได้เลยมันมาได้เปล่าอะไรเงี้ย คุยเลยอะไรเงี้ย ใช่มันมีภาระหน้าที่ต้องดูแลเพราะฉะนั้นก็ อืมอย่าเพ้อเจ้อดีกว่าอย่าเพ้อเจ้อมันก็มาทำหน้าที่ของมัน นะ
โอ้กินน่ากินมาก
ทุกคนก็ทุกคนก็ทำหน้าที่หนูถึงบอกว่าโฟกัสแค่ความสุขด้านหน้าเวทีที่พวกหนูตั้งใจมอบให้ก็พอ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแบบว่า
ดำดงไง ดู
ฮะ
เด็กแต่งดำดง
เออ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 แฟนคลับแฟนคลับเออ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  เออเออแฟนคลับ
เกลียดอะไรที่หน้าเต็มไปหมด ละเกียดนะ
ถึงงานแล้วครับ ใช่ต้องให้คนโอกาสคนอื่นเขาบ้าง มันไม่ใช่ว่าเราจะไม่ให้โอกาสใครเลยมันไม่ใช่ ในเมื่อนะ ตอนนี้อะเรามีเรามีเรามีพื้นที่ อ่ะพูดง่ายๆคือ ยังมีคนที่
ซ้ายขวางง
รักเอ็นดูอยากติดตาม จำนวนหนึ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ คนที่รักติดตามเราเมตตาเราจะเมตตาคนอื่นได้บ้างถ้าเขามี ถ้าเขามี ความรักความเมตตาให้กับคนอื่นเราก็ยินดีอ่ะ <laughs> เออมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอ่ะ ก็ต้องก็ให้คนอื่นให้โอกาสคนอื่น มันเป็นการที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีครับ ให้โอ